ลูกพี่ครับ
อ่าครับผม
ทำไมทำไมเราต้องเปลี่ยนยางก่อนหน้าฝนด้วย
อ่ะง่ายๆนะครับ เพื่อยึดเกาะถนนให้มันดีกันลื่นนะครับ ตัวที่ผมจะแนะนำทุกๆ ครั้งก็คือ ลายเยอะรีดน้ำเยอะเพราะอะไรรู้ไหมเวลาพวกยางที่ไม่มีลายอ่ะเวลาไปแบบว่าขี่ถนนที่ร้อนอ่ะโอ้ยเกาะโคตรดี แต่เวลารีดน้ำอ่ะมันจะรีดไม่ได้เพราะไม่มีลาย แต่ตัวพวกนี้มันจะมีลายสำหรับรีดน้ำแล้วก็ยึดเกาะถนนก็ดีนะครับ เพราะเวลาถนนกับน้ำมันโดนกันอ่ะมันต้องมีแรงเฉื่อยยึดเกาะเพื่อให้เราขับขี่ที่ปลอดภัยสำคัญคือเราต้องดูยางนะครับ ว่ามันควรเปลี่ยนหรือยัง แต่ช่วงนี้หน้าฝน ผมแนะนำว่าเปลี่ยนเถอะ ผมก็อยากเปลี่ยนให้คุณเพื่อดูแลคุณในการขับขี่
อ่ะยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะที่อยากจะเปลี่ยนยางช่วงหน้าฝนนะครับ มาได้ที่ไหนนะลูกพี่
ร้าน RAIDENFORCE เปิด สิบ โมงถึง สอง ทุ่ม เปิดทุกวันไม่มีปิด ถนนศรีนครินทร์ บี ที เอส ศรีราชาน ก่อนถึง บี ที เอส ร้านจะอยู่ซ้ายมือ ถ้ามาไม่ถูกโทรมารับสาย เดี๋ยวจะติดต่อไป